สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาเปลี่ยนบรรยากาศมาชมบึงบัวนะครับผมท่าน ซึ่งบึงบัวนี้นะครับ อ่าเพิ่นเกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม ว่างๆผมก็จะมาชมเป็นประจำนะครับผมเนื่องจากเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะครับผม ซึ่งถ้าตรงกับวันพระวันไหนชาวบ้านเพิ่นก็จะเก็บดอกบัวไปไหว้พระเป็นประจำเลยนะครับสำหรับบึงบัวนี่ค่อนข้างที่จะหลายร้อยไร่เลยนะครับผม ก็เลยนำภาพสวยๆเหล่านี้มาฝากให้ทุกท่านนั้นที่ชอบหรือว่ารักธรรมชาติมาดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปชมบอนสีกันต่อนะครับ เมื่อกี้นี้เราไปชมบึงบัวกันแล้วนะครับผมมาชมบอนสีฮกหลงกันต่อนะครับผม เห็นบ่ครับถ้าบอนสีฮกหลงที่เพิ่นกัดสีสวยๆแล้วนะครับผม มันก็จะเปรียบเหมือนดอกไม้ชนิดหนึ่งเลยนะครับผมท่าน แต่ว่าหลายคนหลายท่านนั้นอาจจะปลูกบอนสีฮกหลง บ่ค่อยสีสวยหรือว่าบ่กัดสีนะครับผมวันนี้ จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่ อยากเลี้ยงบอนสีฮกหลงให้สีสวยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับผมที่จะกัดสีสวยๆอย่างนี้นะครับผมต้องใช้เวลาข้ามปีเลยนะครับผม เพราะว่าเพิ่นจะอาศัยหัวของเพิ่นนั้นขับสีออกมานั่นเองนะครับผม แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้กับมีปัจจัยหนึ่งก็คือแสงแดดนะครับผมแสงแดดนี่ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับผมทำทำให้บอนสีฮกหลงนั้นกัดสีสวยแบบนี้นะครับผม กอนี้นะครับผมเพิ่นแตกกอแบบธรรมชาตินะครับผม ในชุดหัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าใครซื้อบอนสีจากผมไปแล้วถ้าสีซีดนะครับให้ท่านนั้นขยับหาแสงสักหน่อยนะครับผมแล้วเพิ่นก็จะ กลับมาเป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าบางท่านนะครับที่ซื้อไปอาจจะตั้งไว้ในร่มมากเกินไปนะครับผมจะทำให้บอนสีฮกหลงนะครับสีกลับมาจืดได้นะครับผมหรือว่าถ้าบอนสีฮกหลงโดนแดดมากไปนะครับเพื่อจะเกิดการเผาไหม้นะครับผมใบเพิ่นก็จะทำให้ซีดไปในลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือ เราก็ขยับหาจุดใหม่นะครับผมเพราะว่า จุดนี้ โดนแดด เพราะว่าจุดนี้โดนแสงมากเกินไปนั่นเองนะครับผม การกัดสีของบอนสีฮกหลงนั้นถ้าหัวเพิ่นใหญ่นะครับผมเพิ่นจะกัดสีตั้งแต่งอกขึ้นมาเลยนะครับผม ฉะนั้นการที่จะทำให้บอนสีฮกหลงกัดสีสวยๆนั่นก็บ่แม่นเรื่องยากปานใดและก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับผมต้องใช้เวลาและก็ความเข้าใจนะครับผมที่จะทำให้บอนสีฮกหลงสีสวยแบบนี้นะครับ ส่วนปุ๋ยที่ใช้นะครับผมบอนสีฮกหลงนั่นก็บ่ต้องการปุ๋ยอย่างมากมายนะครับผมทุกท่านขอเพียงท่านใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยคอกก็ได้นะครับผมทุกท่านบ่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผมเพราะว่าจะทำให้ใบเพิ่นเฉาเร็วหรือว่าเปื่อยง่ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็บอนสีชายชลก็เหมือนกันนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็บ่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยอย่างหลายนะครับผมขอเพียงเออเขามีเซลล์ที่แดงนะครับผมเพื่อก็จะแดงดีและก็สีสวยอย่างนี้นะครับผมทุกท่านอันนี้แล้วแต่ แม่พันธุ์เพิ่นเป็นหลักนะครับผมถ้าแม่พันธุ์เราดีเพิ่นก็จะกัดสีสวย ในลักษณะแบบนี้นะครับในการป้ายนะครับผม หรือบางต้นอาจจะป้ายไม่เยอะนะครับผมแต่บ่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าจังใดเพิ่นก็กลับมาป้ายแดงดีคือเก่านะครับผมนี่ครับในต้นเดียวกันเพิ่นก็กลับมาแดงคือเก่านะครับผม อันนี้เป็นธรรมชาติของเพิ่นอยู่แล้วนะครับผมทุกท่านบ่ต้องไปกังวลใจนะครับเห็นบ่ครับ ยอดแทงขึ้นมาใหม่เพิ่นก็แดงดีคือเก่านะครับผมแม้กระทั่งก่อนหน้านี้นะครับผมใบที่หลุดเขียวไปก็มีนะครับผมทุกท่านฉะนั้นท่านใดที่ปลูกบอนสีนะครับเราบ่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยอย่างมากมายนะครับผม เพราะว่าผมลองดูแล้วนะครับผมเนาะใส่ปุ๋ยเคมีนี้ยิ่งเปื่อยเร็วนะครับผม หันกลับมาปลูกแบบธรรมชาติดีกว่านะครับผมทุกท่านแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นแข็งแกร่งในวิถีธรรมชาติของเพิ่นนะครับจะทำให้บอนเรานั้นแข็งแรงนะครับผมส่วนวัสดุที่ใช้ปลูกนะครับกับบ่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับผมทุกท่านจากลักษณะที่ผมลองปลูกดูแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดินปลูกหรือว่าใบก้ามปูหมักนะครับถ้าเรา ปรุง ให้พอเหมาะพอควรนะครับมันก็จะงามอยู่ดีนะครับผมทั้งนั้นทั้งนี้นะครับก็อาศัย หัวของเพิ่นเป็นหลักนะครับผมขอให้รากบอนสีเรานั้นเดินดีนะครับเพิ่นก็จะอยู่ได้ของเพิ่นนะครับจนรอดหน้าหนาวมานั่นเองนะครับผม แม้กระทั่งบอนปราบเซียนอย่างเช่นบอนสี พญาเสวตนะครับผมถ้าเราเลี้ยงถูกวิธีนะครับเพิ่นก็จะยังคงสวยงามอยู่นะครับผมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเอาเป็นว่าถ้าท่านใดเข้าใจการปลูกบอนสีท่านก็บ่ต้องไปกังวลมากมายอะไรนะครับผมทุกท่าน หันมาเลี้ยงแบบวิถีธรรมชาตินะครับผมบอนสีเราจะได้แข็งแรงและก็ทนแดดทนฝนในลักษณะแบบนี้นะครับผม แต่ว่าท่านก็บ่ต้องไปเชื่อใครมากมายนะครับผมทุกท่านการที่ว่าจะเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนั้นก็บ่แม่นเสมอไปเด้อครับผมทุกท่านให้มีร่มนำไรนั้นจะทำให้บอนสีเราสวยกว่านะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมานั่นแดดแรงเกินไปก็จะทำให้ใบเพิ่นไหม้นะครับผม อยู่ในร่มเกินไปก็จะทำให้สีเพิ่นจืดนะครับผม ก็ค่อยๆปรับเอานะครับผมเนาะว่าเราวางจุดไหนถ้าบอนสีเราสวยก็พยายามวางตรงจุดนั้นนะครับผมแล้วก็ให้ทุกท่านนั้นรดน้ำแบบสม่ำเสมอนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้เอาเป็นว่ามีคลิปความรู้หรือว่ามีบอนสีสวยๆที่จะมาแบ่งกะจะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ